อาจจะไม่ควรลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเพิ่งตั้งมันไม่มีสูตรสำเร็จในการวางแผนหรอกครับว่าอันไหนดีที่สุดมันมีแต่ว่าวางแผนแล้วถ้ามันไม่เหมาะค่อยปรับให้เหมาะสม สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับกลับมาแล้วครับกับตอนที่ 2 เรื่องของเอาเงินออกจากธุรกิจยังไงดี หลายคนน่าจะสงสัยเนาะว่าแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักคิดวิธีการเป็นแบบไหนนะครับส่วนใครที่เปิดมาเจอตอนนี้ แล้วยังงงๆว่าแบบเอ้ยพี่หนอมมาพูดถึงเรื่องอะไรอะไรแบบไหนเนี่ยแนะนำให้กลับไปดูตอนแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับทำความเข้าใจเรื่องนี้กันก่อนนะครับว่าการเอาเงินออกจากธุรกิจเนี่ยมันมีวิธีแบบไหนยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างการเงิน เรื่องของสินทรัพย์เรื่องของผลตอบแทนตรงนี้ต้องวางแผนจัดการให้ดีเนาะถ้าเกิดเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ดูตัวอย่างได้เลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างอย่าลืมฮะใครยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่กดติดตามแล้วนะครับก็ไปดูตัวอย่างกันได้เลยจ้าจัดไปฮะจัดได้เลยนะครับตั้งโจทย์ง่ายๆนะครับผมทำธุรกิจขายของออนไลน์จดทะเบียนเป็นบริษัทมีคนลงทุนอยู่ส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้ทำเองคนเดียวละมีหุ้นส่วนไม่มีอุปกรณ์อะไรคือณวันนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามาเลยยังไม่จำเป็นต้องซื้อสินทรัพย์อะไรเพิ่มแล้วก็วางแผนจะซื้อแต่ว่ายังดูอยู่แล้วก็สุดท้ายทำทุกอย่างเองหมดนะครับลักษณะของธุรกิจนี้เป็นยังไงก็คือเราทำเองหมดแต่ว่าเงินที่มาไม่ใช่ของเราย้อนกลับไปครับเริ่มเรื่องแรกประเด็นแรกก็คือเรื่องของการจัดตั้งเนาะการแบบวางแผนตั้งแต่แรกว่าจะทำยังไงดีนะครับพอมีคนลงทุนให้แปลว่าเราต้องคิดก่อนว่าส่วนของเจ้าของควรจะเป็นเท่าไหร่คนที่เขาลงทุนให้เนี่ยเขาต้องการถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์เราถือกี่เปอร์เซ็นต์อำนาจเป็นของใครถ้าสมมุติว่าอำนาจเป็นของเขาเขาลงทุนให้แต่เราเนี่ยทำเองหมดสิ่งที่เราต้องคิดคืออย่างนี้ครับสัดส่วนของการถือหุ้นอำนาจในการตัดสินใจเราควรมากกว่าเขานะแต่เราขอให้เขามาเป็นเจ้าหนี้เราได้ไหมเห็นไหมนี่คือวิธีคิดนะครับหนึ่งเรื่องคือสมมติว่าผมบอกว่าโอเคคนเนี้ยเขามีเงินเยอะมากเลยจะลงให้ผมแต่ผมมีเงินน้อยดังนั้นผมอาจจะเลือกจดทุนน้อยๆแล้วให้เขาถือหุ้นส่วนหนึ่งแต่ผมมีอำนาจตัดสินใจมากกว่าแต่เงินที่เขาจะลงทุนให้เนี่ยขอให้เป็นเจ้าหนี้แบบนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าลงทุนในส่วนหนึ่งแต่เรามีเงินเยอะกว่าเลยแล้วเราอยากจะครอบครองบริษัทอาจจะไม่ต้องพูดถึงเจ้าหนี้ละเราลงอย่างเดียวเลยงั้นคุณลงมาเท่าไหร่ล่ะผมตีเป็นสัก 30% แล้วกันแล้วผมขอลง70นะแต่ลงมากกว่าเขาแบบนี้สัดส่วนในอำนาจก็ยังอยู่ที่เราอยู่ถูกไหมฮะนี่ตัดสินใจดีนะเรื่องของอำนาจจะอยู่ที่ทุนนะครับเรื่องของการกู้เงินการใช้เงินเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ต่อมาขายของออนไลน์นะครับทำธุรกิจโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยเนี่ยดังนั้นสิ่งที่ต้องคิดก็คือว่าเรื่องของสินทรัพย์อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราต้องใส่ใจมากตอนนี้ขายของออนไลน์มีอะไรที่ต้องซื้อบ้างสินทรัพย์พวกนี้มันอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อเช่นขายของออนไลน์อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อรถก็ได้นะตอนนี้เราก็จะมาพิจารณาว่างั้นรถเนี่ยถ้าแบบจำเป็นต้องใช้ในการส่งของหรืออะไรพวกนี้เราใช้วิธีการเช่าเอาได้ไหมต้องมีการแบบมีรถวิ่งส่งประจำให้อะไรอย่างนี้นะก็อาจต้องเช่ารถแทนหรือเปล่าอาจจะไม่ควรลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเพิ่งตั้งแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามไปได้อาจจะค่อยซื้อหรือว่าอาจจะจ้างบริษัทขนส่งเลยก็ได้ไม่ต้องมีรถไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับตรงนี้มันก็เป็นมุมมองที่เราต้องคิดว่าสินทรัพย์ที่เราเข้ามาเป็นยังไงขายของออนไลน์ต้องมีโกดังไหมโกดังทำยังไงจะเช่าหรือว่าใช้บ้านเราเก็บใช้บ้านเราเก็บหรือเช่าเทียบกันต่างกันยังไงถ้าใช้บ้านเราเก็บได้งั้นก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้เราด้วยดีเปล่าสมมติเลือกต่อนะว่าให้บ้านเราได้แล้วจ่ายค่าเช่าให้เรา มันก็จะไปคิดต่อว่าแต่เราทำทุกอย่างเองเกือบหมดนี่หว่าอยู่ที่บ้านเราเราแพ็คเองทำเองหมดแล้วก็จัดการออเดอร์เองหมดเงินเดือนเราอ่ะไม่ต้องรับเยอะมากก็ได้เพราะรับค่าเช่าส่วนหนึ่งแล้วเงินเดือนก็รับประมาณหนึ่งแล้วรอไปรับปันผลทีหนึ่งดีไหมแต่ปันผลจะเกิดอะไรขึ้นนะมันก็จะวิ่งไปที่เมื่อกี้ปันผลส่วนหนึ่งต้องคืนให้เขานะให้กับคนที่มาถือหุ้นร่วมกับเราด้วยเห็นปะนั้นถ้าเกิดสัดส่วนเราถือเยอะเรามีโอกาสวางแผนก็คือรับเป็นค่าเช่ารับเป็นเงินเดือนรับเป็นปันผลส่วนคนที่มาถือหุ้นให้เราให้เขารับ fix ไปเลยดีไหมเป็นแค่เจ้าหนี้แล้วรับดอกเบี้ยแล้วก็รับปันผลบางส่วนก็พอเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะพอมองภาพแบบนี้ออกแล้วค่อยๆคิดไปนะครับคำตอบของตัวอย่างเนี้ยเอาจริงๆอาจจะไม่ได้ตายตัวก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เป็นมุมมองที่แชร์ให้เห็นว่าเวลาจะคิดเวลาจะดูอะไรให้เริ่มต้นจากลักษณะของธุรกิจก่อนมันไม่มีสูตรสำเร็จในการวางแผนหรอกครับว่าอันไหนดีที่สุดมันมีแต่ว่าวางแผนแล้วถ้ามันไม่เหมาะค่อยปรับให้เหมาะสมนะครับวันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับผมเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่เล่ามาทั้งหมดนะครับอาจจะยาวหน่อยอาจจะมีประเด็นให้ขบคิดเยอะหน่อยแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับคนที่อยากจัดการการเงินของธุรกิจนะครับย้ำอีกที3ประเด็นสำคัญที่ต้องคิดนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้านการเงินนะครับมีอะไรบ้างระหว่างทุนสัดส่วนความเป็นเจ้าของกับเจ้าหนี้2นะครับเรื่องของสินทรัพย์นะครับควรจะซื้อหรือควรจะเช่าขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการเราต้องการเงินสดไหมต้องการแบบไหนยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นในการตัดสินใจแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของผลตอบแทนที่กรรมการหรือเจ้าของเนี่ยจะได้รับจากธุรกิจที่เราจัดตั้งให้เป็นแบบไหนดีเงินเดือนควรจะมากไหมควรจะได้แค่ไหนแล้วควรจะเหมาะสมเท่าไหร่ดูที่ความต้องการการเงินพื้นฐานของเราประกอบกันด้วยรวมถึงการทำงานหน้าที่ต่างๆที่เราทำให้กับบริษัทเราให้มากแค่ไหนเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่ดีนะครับกับอีกส่วนหนึ่งแน่นอนนะมันจะสัมพันธ์กับโครงสร้างที่เราวางไว้ครับก็คือเรื่องของเงินปันผลครับถ้าธุรกิจมีกำไรดีเรามีการถือทุนเยอะเรามีส่วนของทุนลงไปเยอะเนี่ยแปลว่าเรามีโอกาสได้รับเงินปันผลที่เยอะขึ้นด้วยก็อาจจะวางแผนให้มันเหมาะสมตามสัดส่วนที่เราควรจะได้เรื่องพวกนี้นะครับมันไม่มีคำตอบตายตัวที่ถูกต้องว่าควรจะทำแบบไหนยังไงเพราะว่าด้วยลักษณะของธุรกิจที่แตกต่างกันไปด้วยลักษณะของคนที่ร่วมลงทุนไม่เท่ากันด้วยลักษณะของความต้องการเป้าหมายต่างๆที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าลองทำความเข้าใจกับธุรกิจให้มากที่สุดแล้วค่อยๆดีไซน์วิธีที่มันเหมาะกับเราครับวันนี้อาจจะมีผิดไปบ้างวันนี้อาจจะมีไม่ถูกต้องบ้างก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราสามารถค่อยๆบริหารจัดการให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของการวางโครงสร้างทางการเงินของธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นฝากไว้นะครับผมส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับกับเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนะครับตรงไหนไม่เคลียร์ตรงไหนรู้สึกว่าอยากให้อธิบายเพิ่มสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวมาทยอยตอบให้หรืออาจจะทำคลิปตอบเพิ่มเติมให้นะครับผมสุดท้ายครับฝากติดตาม TAXBugnoms ครับในทุกช่องทางที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะดูผ่านช่องทางไหนก็ตามกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับลากันไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ